โบว์เมลดาบ้างช่วยส่งเสียงหน่อยได้ไหมฮะบอกหน่อย โอเคถ้าอย่างนั้นไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ไปพบกับเธอกันเลยพรีเซนเตอร์คนใหม่ล่าสุดของกันแดดศรีจันทร์ SUNLUTION กับคอนเซ็ปต์กล้าท้าแสงครับผม
กล้าท้าแสง ด้วยศรีจันทร์ SUNLUTION ที่ทำได้มากกว่ากันแดด ป้องกันได้ทุกปัญหาผิวคุมมันนอกสิวผิวดูกระจ่างใสจะแสงไหนก็ไม่กลัว จบชัวร์ทุกปัญหาผิวศรีจันทร์ SUNLUTION
สวัสดีค่ะ เธอจะอยู่คนเดียวเงาเงาๆทำไม อากาศหนาวหนาวอย่างนี้อ้าวควรมีใครให้กอดเธอจะโสดแบบนี้ไปถึงเมื่อไหร เพื่อนเธอก็มีกันหมดแล้ว อยากแนะนำคนหนึ่ง ก็น่ารักอยู่ แต่บางวันเขาก็ยังไม่มีใคร ยังข้างๆเธออยู่ก็ฉันนี่ไง จะตรงกับใจเธอไหม ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเราถ้าเธออยากได้คนที่ดีก็ต้องมีแฟนเรา ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเรา ฉันก็แค่เพียงเธอต้องรักฉันได้แล้วรู้เปล่า เธอเธอเพื่อนเราชอบเพลงอะไร เราเชียร์แล้ว โอเค
feel แฟนพาเธอไปชิวแฟน
เป็นแฟนพาเธอไปชิลแฟน baby girl on your man แล้วไปเซิร์ฟกันใน night club
baby girl on your man เราไปเซิร์กันในไนท์คลับถ้าเป็นบอยยังมึงเธออยู่ไทยแลนด์คุณ
ใช่บอย แล้วคุณบอกว่าอยากมีแฟนจะเลือกคนไหนอ่ะ
แฟนมันก็เลือกที่คน และถ้าเธอสนใจผู้ชายรวยๆรู้ว่าหุ่นเซ็กซี่และเธอชอบยังไงช่วยอธิบายช่วยบอกสเปคทีเธอจะกินสเต็กหรือเธอจะกินสปาเกตตี้แต่ถ้าเธอชอบเด็กแว้นก็ดูเพชรให้
เออเพลงนี้ใช้ร้องแล้วเพลงนี้ได้ไหม
เธอบอกว่าถ้าเป็นแฟนกันต้องพาไปชอบที่ห้างก็ซีเธอบอกว่าถ้าเป็นแฟนกันต้องโอนเข้ามาในเลขบัญชีเธอบอกว่าเป็นแฟนกันแล้วจริงๆไม่นอกใจนะคนดีเธอบอกว่าเป็นแฟนกันมีแค่กูและ
ว่าทางนี้ร้องไม่ได้หรอเลยอุ้ยสวย อยากแนะนำคนหนึ่ง ก็น่ารักอยู่ และบางวันเขาก็ยังไม่มีใคร อยู่ข้างๆเธอลองได้ไหมคะตรงนู้น นี่ไง จะตรงกับใจเธอไหม มาฮุกแล้วมา ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเราถ้าเธออยากได้ ก็ต้องมีแฟนเป็นเรา ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเรา ฉันก็แค่นี้เธอต้องรักฉันได้แล้วรู้เปล่า ที่จริงแล้วฉันไม่ค่อยมั่นใจ ให้ทำไงได้ ถึงบัวแต่เธอแล้วเมื่อไรจะได้แฟนเหมือนกับใครเขาพร้อมกันเธอจะยังไม่ ถ้าเธออยากได้คนที่ดีก็ต้องไม่แฟนเป็นเรา ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเรา ฉันว่าแค่นี้เธอต้องรักฉันไปแล้วรู้เปล่า มาเป็นแฟนฉันไปแล้วรู้เปล่า ฉันว่าแค่นี้เธอต้องรักฉันได้แล้ว รู้เปล่า ขอบคุณค่ะ
กรี๊ดดังๆให้กับโบว์เมลดาค่ะ